ตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกมในตำนานครับผมตำนานมาก มา <laughs> เป็นเกมย่างเนื้อครับผม นี่ใครไม่เคยเล่นนะครับ ก็มาเล่นพร้อมกับผมได้เพราะผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เคยเห็นแต่คนอื่นเขาเล่น แล้วเขาก็บอกว่าเกมนี้เป็นเกมในตำนาน ผมก็ได้เล่นไปสักแป๊บหนึ่งแล้วล่ะ นะครับ อืม ก็ทำให้ได้รู้ว่าเราต้องเล่นยังไง ก็นี่แหละครับ วิธีเล่นก็ไม่ยาก เราต้องทำให้ <laughs> เราต้องย่างเนื้อครับผม โอ้โอ้โห ผมผิดอะไรอะเมื่อกี้ เนื้อมันก็สีน้ำตาลนะ สีเทาๆอะ โอเค ครับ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 เอา โอเค กินได้แล้ว อ้าวกินไม่ได้ <laughs> โอเคครับ ย่างเนื้อกันต่อครับ กลับด้าน ยังเอ้ย อันนี้กินได้แล้ว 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 อันนี้ก็กินได้แล้ว โอ้ เคยเห็นนะครับ สกอร์มันสูงสุดหนึ่งร้อยนะครับ เอาแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไหม ตอนนี้เสียงเสียงดังประมาณไหน ไม่รู้สิ <laughs> หนึ่ง สอง สาม ไป อุ้ยโอ้โห สกอร์ร้อยยี่สิบ โอ้ สกอร์ร้อยหกสิบ สกอร์สูงสุดน่าจะสองร้อยมั้งเนี่ย เอาละครับ เราจะย่างหมดจานแล้วครับ ย่างหมดจานแล้ว เราจะชนะเกมนี้แล้ว อือโอเค อันนี้กินได้แล้ว อันนี้ก็น่าจะกินได้ เอากินไม่ได้เลยอุ้ย ชิ้นสุดท้าย แฟนสวย หนึ่ง สอง สาม กินได้แล้ว ยี่สิบคะแนน โอเค สกอร์สูงสุด เก้าร้อยสี่สิบ เอ้ย กิน หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย โอ้โห หนึ่ง สอง สาม อันนี้ยังไม่สุกหรอก หนึ่ง สอง สาม กิน อันนี้กินได้ นี่กินได้ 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 นี่ก็กินได้ อ๋อ ไม่ได้ สองจานครับ เรามาดูกันว่า <laughs> เราจะทำสามจานได้หรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม ยี่สิบปุ๊บ เอากินเลย กิน เย้ จาน จาน จานนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่รู้ หนึ่ง สอง สาม กลับด้าน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กิน เอ้ย กินสิ โอ้ ร้อยสี่สิบ จะหมดเวลาแล้ว สองวิ โอ้ เปิดเสียง เปิดเสียงดังๆหน่อย เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ เอส เอ็ม อาร์ โอ้ย กลับ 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 หนึ่ง สอง สาม กิน กัปตัน หนึ่ง โอเคนี้กินได้ เอ้ยอันนี้กินได้ยังเนี่ยกินได้แล้ว โอเค จานที่หนึ่งครับ หนึ่งสอง สามไปครับ หนึ่ง สอง สาม เจ็ดสิบเก้าโอเค อุ้ยโอ้โหสองร้อยโอ้โหสองโอ้ยังจะมีสูงกว่านี้อีกเหรอยังมีสองร้อยยี่สิบเป็นไงครับเสียงตอนนี้เสียงนี่แบบ <laughs> เอ เอส เอ็ม อาร์ มากๆนึกว่าย่างเนื้ออยู่ เสียงนี่ใช่เลย กิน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  ไม่อร่อยไม่อร่อยก็กินเข้าไป เฮ้ยทำไมอ่ะเมื่อกี้มันก็สุกแล้วนะ สงสัยวันนี้วันอาทิตย์มันยังไม่สุก นะ เฮ้ยเนื้อ <laughs> กิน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 หกสิบเจ็ดสิบ นี่จานที่อะไรเนี่ยจานที่สองใช่ไหม เอาอีกแล้วเหรอโอ้โหเราไปไม่ถึงจานที่สามเลยฮะ โอ้เนื้อไหม้ซะแล้ว กินได้ กินได้ เฮ้ยจานที่สาม กินกิน <laughs> ไปไม่ถึงจานที่สามเลย โอเคครับ ผมว่าผมเล่นจนเสียละตอนนี้ เชื่อผม กินได้ เอากินได้ เฮ้ยโอ้โหลืมดูอื้อหืออื้อหือพลังชีวิตลดลงไปเรื่อยๆ จะอ้าว <laughs> เนื้อยังไม่สุก กิน โอ้โหเนื้อไหม้ไปแล้ว โอ้โห เนื้อไหม้ เอ้ยต้องรีบทำให้ดีๆละ กินกินกิน อันนี้กินได้ โอ้ดำอื้อหือ มีฉันแพ้อีกเลยใช่ไหมโอ้ แน่ โอ้ไม่นะไม่นะไม่เลย รอรอแบบไม่ได้ มันดำแล้วอ่ะ โอ้มันดำแล้วอ่ะ กิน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  <laughs> ไม่น่าใช่มั้งเอาใหม่นะหนึ่งโอเคนี่จานที่หนึ่ง จำกันใหม่ เรามีสมาธิกับการย่างเนื้อมากเกินไป โอเคกิน อือหือ จานที่หนึ่ง โอ้โหได้แล้วครับ จานที่สองครับผม หยิบชิ้นไก่ก่อนชิ้นไก่ เฮ้ยเอ้าเลื่อนเลื่อนไม่ไปเลื่อนไม่ไป ไม่ไม่อันนี้โอ้โหไม่เลย โอ้โหมาแล้วมาแล้ว โอเคหนึ่งสองสาม สี่กินได้ โอ้โหเนื้อไหม้ซะแล้ว ครับจานสุดท้ายเราชนะแล้วชนะแล้วจานสุดท้ายผมชนะไปแล้วผมพอใจละ โอ้โห โอ้โห เอาเนื้อดิบไปกินไม่ได้เออ เฮ้ บอกเลยครับ